สำหรับใครที่ยังเดินผ่านไปผ่านมานะคะ ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิง 3 คนนี้นะคะ พวกเราจะมีคอนเสิร์ตวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ตอนนี้ยังสามารถซื้อบัตรกันได้อยู่ที่ eventpop.me นะคะ ฝากด้วยมากๆพวกเราอยากเจอทุกคนมากๆ ตอนนี้ยังมีหลายที่ว่างให้ทุกคนได้จับจองกันนะคะ
ใช่ค่ะ ก็หวังว่าพวกเราจะได้เจอทุกคนที่
กลางลูกต้องตรงกลาง
ในปีหน้า
ไปไหมคะ
โอเค
ไปไหมคะ ไปค่ะ เชิญไอคอนสยามด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีชาวไอคอนสยามทุกคนเลยนะครับผม
ครับผมวันนี้เรามาในนามของ
DMD Boy ครับ
คนยิ้มสวยๆนะคะ 1 2 3
เตรียมความพิเศษอะไรมาบ้างเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีโชว์ที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยหลายๆหลายเพลง แล้วก็มีทั้งแนวเพลงเร็วเพลงช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ให้มันลุ้นๆกันนะครับว่าพวกเรากับน้องๆเนี่ยคนไหนจะแบบว่าเป็นเพลงช้าเพลงเร็วหรือคนไหนจะมาแบบในรูปแบบไหนนะครับผม
รบกวนทุกคนพูดคำว่าพิกซี่ให้หน่อยนะคะ
แต่ว่านี้ขอเป็นรูปก่อน
จริงๆต้องรอติดตามนะครับ
รอติดตามครับ
ถ้าพูดไปตอนนี้คงไม่เซอร์ไพรส์ครับ
นะคะ1 2 3
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราเขาดาวน์ที่ไอคอนไหมคะ
ใช่
ครับ
ที่ถามความรู้สึกดีกว่าแต่ละคน
โอเคค่ะทุกคน
อันนี้ของจริงนะ
ถ่ายวิดีโอกันค่ะ
อ๋อผมก็รู้สึกดีใจครับผมที่ได้มาแจกจ่าย
สวัสดีค่ะพวกเรา
ที่ได้มาแจกจ่ายความสุขให้กับทุกคนครับผมแล้วก็พวกเรา แล้วก็พวกเราก็พร้อมที่จะมอบความสุขให้กับทุกคนที่มาดูอยู่แล้วครับ ก็อยากให้แบบมีความสุขในปีใหม่ไปด้วยกันครับ
ยังรู้สึกว่าแบบสนุก
รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่
ไปอย่างรวดเร็วนะคะ
ก็ดีใจที่
อย่างที่พวกเราได้พูดไปนะคะ ก็ฝากทุกๆผลงานของ
ผมก็
นะคะ
ตื่นเต้นเหมือนกันครับ เป็นเวทีใหญ่ครั้งแรกของผมเลย
เลยนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่ง
เป็นแบบการเขาดาวน์ปีใหม่ครั้งแรกด้วย
ไอคอนสยาม
ก็อยากส่งความสุขให้ทุกคน
จะเป็นวันแรกแต่ว่า
ก็ผมนะครับก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเลยที่ได้ขึ้นเวทีระดับประเทศอ่ะ
หน้านะคะ
ก็มีความตื่นเต้นนะครับผมตื่นเต้นมาก
ไอคอนสยาม
เป็นไงครับ
คิมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง checklist ในความฝัน เพราะว่าปีที่แล้วเราพูดไปแล้วว่า เอ้ยปีหน้าเราอยากจะขึ้นเวทีตรงนี้สักครั้งหนึ่งเพราะปีที่เราเป็นแค่คนดูไง
ช่วงต่อไป
ปีนี้ก็ถือว่าได้สานฝันไปหนึ่งอย่าง
boost กันดีกว่า
ครับก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ
ต่อไปนะคะเป็นเพลงที่เชื่อว่าหลาย
เช่นกันครับจริงๆแล้วไอคอนสยามเนี่ยเป็นสถานที่ที่ผมมาเขาดาวน์บ่อยที่สุดแล้วน่าจะประมาณ
คนร้อง
4-5 ครั้งเลย
รู้จักมูเตลู
อยู่ที่ฮอปข้างบนแบบทุกปีแล้วเราก็มองลงมาเรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็เคยคิดไว้เหมือนกันว่าสักวันหนึ่งเฮ้ยเราจะได้แบบว่า มีโอกาสได้ไปเล่นหรือว่าโชว์อะไรเพราะว่า ทำไมก็คือรู้สึกดีใจมากครับที่วันนี้วันเรามีโอกาสจากผู้ชมเป็นผู้ที่แรงบ้างก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆครับ
ครับผมส่วนผมเองก็ดีใจครับผมเพราะจริงๆก็ รู้เหมือนติดตามมาตลอดว่าไอคอนสยามก็คือจัดหนักจัดเต็มเลยครับผมแล้วก็ปีนี้ก็ได้มาขึ้นกับพร้อมน้องๆด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกของผมด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามพวกเรา DMD Boys นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ไม่ได้ยินเหรอ
จะไม่ต้องรอที่ฉันจะสร้างให้เธอ ยังไม่ชอบต้องฉัน เอ๊ะฉันยังไม่ใช่
อ๋อรายการ
อยู่ตรงนั้นจะคงไม่คิดของฉันส่งเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลา
เรียลิตี้ซีซั่น3ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับผมว่า ฮะ นี้ครับผม3 ทุ่มครึ่งครับ
พรุ่งนี้ก็ EP ที่2แล้ว
พรุ่งนี้ก็ EP 2นะครับผมอยากจะฝาก ดูพวกเรานะครับผมว่ามีแพทริกกับจีนมาร่วมนะครับ ก็แน่นอนครับ
ไปรอลุ้นกันนะครับว่า EP 2เนี่ยจะมี mission หรือว่ามีอะไรใหม่ๆหรือเปล่า
ใช่ครับ พวกเราจะเดินทางไปกันที่ไหนครับผมก็ อยากจะแจกจ่ายความสนุกให้ทุกคนครับ
ครับผม พบเจอ
ฝากพวกเราพี่ยิมฝากหน่อย
อ่ะเจอกันครับ
มา
อ๋อ
ตอนนี้พวกเราก็ถ่ายทำกันแบบเกือบจะ100%แล้วด้วย
ใช่ประมาณตอนนี้พอเราอยู่ประมาณ 70%ครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าปีนี้ด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้อาจจะเกิดปัญหาที่ทำให้ มาเจอทุกคนในปีนี้ไม่ได้ แต่ว่าปีหน้า
เราเจอกัน
มาแน่ฝากด้วยครับทุกคน
ฝากด้วยครับ
อวยพรปีใหม่ผมก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนนะครับผมก็ถ้าใครเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปท่องเที่ยวนะครับผมก็อยากให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมเพราะว่า สุขภาพสำคัญที่สุดครับผมแล้วก็อย่าลืม ดูแลคนข้างๆด้วยนะครับผมขอให้ทุกท่านมีดีในปีหน้าปีหน้าครับ
ครับผม ก็ปีใหม่ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับผม
ปั๊มก็ของ ปั๊มก็ของอวยพรทุกคนมีความสุขในปีใหม่นะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ สิ่งนั้นครับผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผม ราบรื่นในปีใหม่เลยครับขอให้ มีความสุขมากๆครับ